อิสลามคืออะไร อิสลามเป็นศาสนาแห่งสันติสุข เพราะคำว่าอิสลามเป็นภาษาอาหรับ หมายถึงการมอบตนปลอดภัยความสันติสุข โดยนัยยะดังกล่าว หมายความว่าการมอบตนต่ออัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยการปฏิบัติตนตามบทบัญญัติของพระองค์โดยสิ้นเชิง จะนำมาซึ่งความปลอดภัยและความสันติสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า อิสลามยอมรับในความแตกต่างของมนุษยชาติ โดยอาศัยหลักการพื้นฐานของมนุษยชาติมาจากบรรพบุรุษเดียวกันคือ อาดัมและนางฮาวา การแบ่งเป็นก๊กหรือเหล่าความแตกต่างของสีผิวภาษาความเชื่อและวัฒนธรรมดังกล่าว ถือไม่ใช่อุปสรรคของมนุษย์ในการอยู่ร่วมกันในสังคม ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานความว่า โอ้มนุษย์ทั้งหลาย แท้จริง เราได้สร้างพวกเจ้ามาจากบรรพบุรุษหนึ่งคืออาดัมและสตรีหนึ่งคือนางฮาวา และเราได้ทำให้พวกเจ้าเป็นก๊กเป็นเหล่าและเผ่าพันธุ์ต่างๆ เพื่อพวกเจ้าจะได้รู้จักสนิทสนมและเกิดการสมานฉันท์ อันที่จริง ผู้ที่มีเกียรติที่สุดสำหรับพระองค์อัลลอฮ์คือผู้ที่ยำเกรงต่อพระองค์